คำบอกกล่าวที่ได้จากการทำสมาธิ คำบอกกล่าวแห่งครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าได้จากการทำสมาธิ ยกครูขึ้นครู รวมจิตประสานกายเป็นหนึ่ง สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมสมาธินั้น ครูบาอาจารย์ไม่ใช่เพียงผู้สอน แต่เป็นเสมือนแสงสว่างที่ชี้ทางให้จิตใจของเราได้พบความสงบและความชัดเจน คำว่า ยกครูขึ้นครู หมายถึงการยกย่องครูขึ้นในจิตของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงความเคารพจากภายนอก แต่คือการเปิดใจรับพลังบารมีจากครู รู้สึกถึงความเมตตา ความรู้แจ้ง พลังแห่งแสงสว่างที่ครูได้ส่งต่อมาอย่างเรา เมื่อเรายกครูขึ้น เราไม่ได้แค่คิดถึงท่านเท่านั้น แต่เรายก